<laughs> รถแห่ รถแห่มาแล้วจ้ารถแห่มาแล้วจ้ารถแห่จ้า สวัสดีครับวัยรุ่นลอยกระทงทั้งหลายวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วกับลุง Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม CarParking เช่นเคยนะครับผมวันนี้ลุงก็จะมาทำคอนเทนต์วันลอยกระทงนะทุกคนนะ ใครยังไม่มีรถไปลอยกระทงนะทุกคนนะวันนี้ต้องแบบว่าแสงสีเสียงหน่อยนะโอเคแล้วก็ลุงก็จะมาเอารถคันนี้นะทุกคนนะรถตู้นะทุกคนมาทำเป็นรถแห่แบบเอาไปโชว์ในวันลอยกระทงนะทุกคนนะก็ซื้อไปเลยครับผมก่อนอื่นลุงก็จะมาสอนทำการทำเครื่อง 414 นะครับมีน้องๆขอมานะฮะโอเคทุกคนไม่ยากนะทุก คนที่จะทำ414 ก็ต้องมี GG นะครับผมก่อนอื่นครับเป็นการทำ414 รูปแบบใหม่นะทุกคน โอเคกดเข้ามาที่เครื่องก่อนเลยครับทุกคนเนี่ยแล้วทีนี้เรากดซื้อเครื่อง 200,000 นะทุกคนนี่ตรงนี้นะกด buy เลยนะครับผมซื้อเสร็จนะครับผม ลองกดขายก่อนนะครับดู HP ตรงนี้ให้ดีนะครับผมกดขายนะครับผม เห็นไหม HP จะ reset นะพอเรากดซื้อนะครับดู HP มันเปลี่ยนนะครับทุกคน เห็นไหมเป็น HP 612 แล้วก็เป็นรอบท้องใน 1,000 นะทุกคนแล้ววงเล็บหลัง 7,000 แล้วก็วงเล็บหลัง 3,500 นะโอเคให้เราทำการเปลี่ยนค่าตอนที่เราซื้อเครื่องแล้วนะครับผมหาค่า 612 กับ 1,000 นะครับทุกคน เข้ามาครับผม ลืมตั้งค่านะครับผมตั้งค่าให้ถูกต้องนะฮะ ทุกครั้งเช็คทุกครั้งนะครับผมเห็นไหม ต้องเช็คทุกครั้งนะครับว่าตั้งค่าผิดหรือเปล่านะอย่าลืมเด็ดขาดนะครับผมค้นหาครับ612นะครับผม ค่านี้จะเป็นค่าที่ ตายตัวตลอดนะครับผมมันจะ612ตลอดเพราะเราซื้อเครื่อง 200,000 นะ โอเคพอได้612เราเปลี่ยนเป็น414เลยครับผม ปึ๊บนะโอเคแล้วก็ค้นหาค่า 1,000 นะครับผม ค้นหาเลยนี่เจอแล้วเราก็เปลี่ยนเป็น 2,300 นะครับค่าเต็มรอบนะ แล้วก็ค้นหา 7,000 วงเล็บหลังกับ 3,500 นะครับผม เราก็ค้นหาเลยครับผมเลขมันจะไม่เปลี่ยนนะมันจะเท่านี้ตลอดนะครับผมเลขเครื่อง 200,000 นะ จาก7เราค้นหา 7,000 เปลี่ยนเป็น 8,000 นะครับผม เราค้นหา 3,500 นะครับผมเปลี่ยนเป็น 7998 นะครับผมนี่คือค่าเรากด reset ทีหนึ่งแล้วกดซื้อเครื่องครับผมปุ๊บนั่นไงครับผมมาแล้วครับผม HP มันจะมาเป็น 414 ได้ไหมทุกคนแล้วทีนี้เราก็มาซื้อยางนะครับผม ซื้อยางแล้วก็ซื้อดิสเบรกแล้วก็ซื้อเกียร์แค่นี้พอนะครับผมนี่อย่าไปซื้อเพิ่มนะเดี๋ยว HP มันเปลี่ยนนะครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับผมนี่เป็น HP 414 แล้วนะทุกคน แล้วก็ reset ไปตรงนี้ก็อาจจะ จูนนิดหน่อยนะครับนี่ 3.5 ลุงจะ สุดลงเลยนะ 3.5 นะครับผม สุดตายตัวนะครับผมอันนี้ก็โหลดเติร์ดนิดหน่อยอะไรแล้วแต่ตามใจชอบนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแต่งกันเลยครับผมทำเป็นรถแห่นะทุกคนนะ โอเค เปลี่ยนเป็นรถเปลี่ยนเป็นสีดำก่อนนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัว พอเปลี่ยนเป็นสีดำเสร็จนะครับเรามาแต่งเลยครับเรามาทำลำโพงนะทุกคนนะ นี่ลำโพงนะครับผม ก็เอาวงกลมนะครับนี่ตัวนี้นะครับผมนี่มาใส่เป็นลำโพงนะทุกคน ใครอยากได้แบบแถวเนี่ยยังไงเอ่ยแล้วแต่ตามสไตล์นะทุกคนนะ พูดง่ายตามสไตล์เรานะครับผมอยากได้แบบ ดอกเล็กดอกใหญ่นะลุงจะเอาเน้นหลายๆดอกดีกว่านะครับผมเอาเท่าเดิมมันนะเอา เนี่ย ตามที่มันให้มาไซส์ที่มันให้มาเลยปกติเนี่ยวงกลมตัวนี้นะ เรามาใส่ตรงนี้นะครับผม เรียงเลยนะครับ ลุงจะเรียงขวางนะ นี่นะครับผม เดี๋ยวขอเป็นสีเหลืองแล้วกันนะต้องการดอกลำโพงสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวลองย่อ ไม่ได้ เอาใหม่สิ ย่อลงไม่ได้อีก เอาขนาดนี้แหละทุกคนมา เรามาใส่ลำโพงแล้วทุกคน นี่ ก๊อปปี้เลย ทำเป็นแถวนะครับทุกคน แจ่มไหม มาเปลี่ยนลำโพงเป็นสีเหลืองเลยทุกคน แถวละสีแล้วกันนะแถวละสีนะ มันจะได้ดูแบบว่ามีสีสันนะ แถวกลางนี่สีเหลืองแล้วกันนะครับ แถวกลางนี่สีเหลืองแล้วกัน นี่แจ่ม รถแห่มาแล้วครับผมนี้สีแจ่มๆเลย โอเคเรามาหาวงต่อไปนะครับผม เป็นข้างในมันจะต้องเป็น <coughs> ข้างในจะต้องเป็นวงเล็กอีกวงหนึ่ง มันจะดูเหมือนเป็นดอกซับนะทุกคนข้างในนะครับ เดี๋ยวลองหาไซส์ก่อน ไซส์ต้องเล็กกว่านี้ ย่อลง เป็นสีขาวก่อน ข้างในจะต้องเป็นดอกเป็นเขาเรียกอะไรเป็นวงเล็กอีกอันหนึ่ง นี่ ได้ไหม เล็กใหญ่ไปปะ มันต้องประมาณนี้ มันก็จะ เดี๋ยวข้างในจะให้เป็นสีน้ำเงินหมดเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมาทำดอกแจ็คกันต่อครับผม ติ๊กถูก มาใส่แจ็คนะครับผมแจ็คอยู่ระหว่าง ไอ้ตรงช่องว่างที่ ช่องว่างแล้วกันที่มันไม่มีอะไรอ่ะเราก็เอากลมสีน้ำเงินมาเดิม นะครับผมมาใส่ เป็นดอกแจ็คนะครับผมตรงนี้ นี่ แต่เปลี่ยนสีนะครับผม สีอะไรดีสีแดงดีกว่ามั้ง แจ็คแดงนะ ข้างล่างข้างบน ข้างล่างสุดอ่ะ ไม่ได้ติด นี่คือ น่าจะประมาณนี้น่าจะพอแล้วแหละ นะครับผมเรามาใส่ตัวนี้ต่อนะทุกคนเป็นไฟ LED รอบคันเลย ให้เป็น นีออนเหมือนเดิมนะครับทุกคน คือรถแห่หรือรถ ไอ รถ เดี๋ยวลุงจะทำเป็นนีออนแบบใหม่นะทุกคนนีออนที่แบบ สลับสีนะ นี่ ก็สีเดิมแล้วกันสีชมพู ชมพูนะครับผม Copy เว้นระยะ นี้มันนี้ นี่ นีออนสลับสีนะทุกคน Copy ไปล่างสุดนะ โอเค Copy ได้แล้ว เดี๋ยวเรา Copy นะครับผมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะฮะ สีออกน้ำเงิน มาใส่ตรงนี้ช่องว่างระหว่างน้ำเงินกับชมพู นี่ อาจจะไม่ละเอียดนะทุกคนทำแบบเร็วๆ นี่ Copy ไป ลากมา จะทำนีออนแบบสลับสีนะทุกคน เฮ้ยทำไมตัวนี้มันไม่ลงไม่สุดอ่ะ นี่มันต้องลงสุดอย่างนี้เลย เดี๋ยวแก้ใหม่เดี๋ยวแก้ใหม่อ่ะ ลากมาก่อน สีมันต้องกลืนกว่านี้ ไม่เป็นไร ตัวนี้มันไม่ค่อยเห็นนะฮะไม่จำเป็นต้องละเอียดมาก ลากมาข้างหลังคราวนี้ Copy ลากไป คราวนี้เรามาเล่นเส้นนะ เปลี่ยนเป็นสีขาวเลย สีแดงไหม สีขาวแหละเนาะ ทำเป็นขาวออร่านะครับเส้นทั้งคันนะทุกคนนะ ตรงไหนที่เป็นเหลี่ยมเป็นเส้นนะเราจะเปลี่ยนเป็นเหลี่ยมเป็นเส้นหมดเลยนะ ตรงนี้จริงๆอยากใส่ตรงนี้นะมันใส่ไม่ได้ คือลุงจะทำตรงโครงมันอะ ตามโครงมันอะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำเป็นรถสไตล์แบบ รถนีออนอ่ะพูดง่าย ตามขอบเนี่ยเราก็จะเล่นเป็นเส้นขาว มา เสร็จนะฮะ ลุงว่าเปลี่ยนเป็นเส้นชมพูดีกว่า จะได้ดูแจ่มหน่อย นะ จะได้ดูเป็นแบบว่าสายบันเทิงหน่อย ขาวมันไอ้นี่เกินไป ขาวมันดูแบบ มา ติ๊กถูกไป คราวนี้เราก็มา ลากอีกนะครับ เส้นกลางไหมเส้นกลาง มา ไปฝั่งโน้น คราวนี้เรามา เส้นบนไหมเส้นบน สักเส้นหนึ่ง copy คราวนี้เราก็เส้นเฉียงมั่ง คือทำให้มันเป็นขอบหมดเลยทุกคน ให้มันเป็นเหมือน เป็นกรอบ โอเค อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะ ให้เส้นมันต่อกันนะ มา เสร็จนะครับผม คือตรงไหนที่มันเป็นขอบกรอบขอบ เราใส่ให้หมดนะครับ มาต่อนะทุกคน ก็เดี๋ยวตรงนี้มันเป็นเส้นใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะว่าตรงไหนเส้นตรงไหนมันเลยมา มันแบบบังลำโพงนะทุกคน ใส่ตรงซื้อเนี่ยนะ คำว่ารถแห่แล้วกันนะ รถ แห่ SD1 ตัวหนังสือสีเหลืองแล้วกัน นี่ ตัวใหญ่เลย นี่ รถแห่ SD1 นะครับทุกคน มา เรามาลองดูนะทุกคนนะ ว่ามันจะได้ไหม เดี๋ยวขอใส่ข้างบนสักหน่อยนึง เพื่อมันจะได้ไม่ดู เรียบหรูเกินไป รถแห่มันต้องปิดปาร์ต มาเลยทุกคนมา เรามาทำเป็นรถ ทำเป็นแสง LED เป็นแสงนีออนแล้วกันนะ โอเค เราเปิดตัวนี้ขึ้นมาทุกคน เอาแล้วทุกคนหลังจากเราแต่งรถเสร็จแล้วนะทุกคนเราจะพร้อมจะทำเป็น LED แล้ว มาใส่ลำโพงเรียบร้อยนะครับผม มาทำการเป็นทำให้รถเป็น LED แล้วกันทุกคนเป็น ไฟ LED นะนีออน กด GG ขึ้นมาครับผม ตั้งค่าเลยนะครับผม ตัว A นะ Animate นะครับผมบันทึก เข้าไปที่ สีนะทุกคน เปลี่ยนสีเปลี่ยนตัวนี้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยข้างล่างนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็น Space Cooled เหมือนเดิมนะครับเนี่ย บน เป็นข้างบนเป็นสีขาวก่อนนะครับทุกคน แล้วก็เข้าไปทำการเฮ้ยตัวนี้มัน สีมันจะอันนี้กันไปปะ ลองเลื่อนตัวนี้ให้มันลงมาสุดตัวนี้ได้ไหม เอาไว้ตรงกลางดีกว่า ตัวนี้เนาะไว้ตรงกลางนี่นะ แล้วก็กด GG ขึ้นมาครับผมกดค้นหาเลย ค้นหาหมายเลข1เป็นตัว F นะทุกคน เปลี่ยนเป็นสีดำ ค้นหาหมายเลข0กดปรับแต่งเปลี่ยนเป็นสีขาว ค้นหาหมายเลข1กดปรับแต่งเปลี่ยนเป็นสีดำ ค้นหาหมายเลข0กดปรับแต่งเปลี่ยนเป็นสีขาว ค้นหาหมายเลข1กดปรับแต่ง ค้นหาจนกว่าจะเจอนะครับผม เปลี่ยนสีดำค้นหา0เจอแล้วนะครับผม พอเจอแล้วเสร็จนะครับเปลี่ยนค่าเลยครับผมเป็น -25 นะทุกคน กดใช่เลย ปึ๊บแหมคราวนี้สีมันจะดูแจ่มๆเหมือน แจ่มๆเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ดูแจ่มๆแปลกๆไปนะโอเคถือว่าติดแล้ว มาเรามาเข้าไปในเกมดูนะทุกคนว่าสีมันจะแจ่มขนาดไหนนะทุกคนนะ Let's go เข้าไปในเกมเลยครับผม สำหรับคนที่ยังเข้าไม่เป็นนะครับผม UD บนซ้ายของลุงนะ มาใส่ตรงนี้นะครับผมแล้วมันจะเด้งตรงนี้ให้กดพอ ID เด้งตรงนี้ปุ๊บกดที่ ID เข้าเกมเลยนะครับเนี่ยก็จะเจอลุงนะครับผมถ้าลุงออนอยู่จะขึ้นสีน้ำเงินนะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปที่ด่านเลยครับผมไปครับผม let's go โอ้โหเข้ามาในเกมแล้วทุกคนมันก็จะเป็นสีแปลกๆนะ อย่างนี้ใช่ไหมเรามาเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดกลางคืนนะทุกคน ปุ๊บ ก็ยังไม่แจ่มเท่าไหร่ สีออกจะเละๆหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร กดเป็นโหมดกลางคืนแล้วก็เป็นโหมดตัวนี้ทีหนึ่ง นี่ทุกคนโอ้โห รถแห่ของเรานะครับโอ้โหดูลำโพงเลยทุกคน โอ้ สีแม่งแบบ โคตรเวอร์ นะครับผม นี่แล้วเป็น414ด้วยนะ มาแล้วลูกจ้า รถแห่มาแล้วจ้า รถแห่มาแล้วจ้ารถแห่มาแล้วจ้า รถแห่มาแล้วจ้า รถแห่มาแล้วจ้า ทำไมไฟมันดับอ่ะไฟลำโพงมันดับอ่ะทุกคน รถแห่รถแห่ รถแห่ รถแห่มาแล้วจ้ารถแห่มาแล้วจ้ารถแห่จ้า รถแห่มาแล้วจ้าวันลอยกระทง รถแห่มา รถแห่มาแล้วจ้ารถแห่ รถแห่มาแล้วจ้าโอ้โหดูดิ สีสันก็อลังการอ่ะ โอ้โอ้ยมีคนทำโอ้ยโอ้โหโอ้โหไอ้มีคนทำสีล้อด้วยทุกคนดูดิสีล้อโอโม่ เราลืมทำล้อเลยเนาะ เดี๋ยวออกไปทำล้อแต่ว่าถ้าทำล้อแล้วมัน สีมันจะมองไม่เห็นนะ ไงแจ่มไหม มองไกลๆนะ รถแห่รถแห่ ลุงชาโดตึงเกิน รถแห่จ้ารถแห่ รถแห่รถแห่ เดี๋ยวขึ้นรถยังไงวะ จะขึ้นไปเต้นบนรถนะ รถแห่มา รถแห่มาแล้วจ้ารถแห่มาแล้ว ยังไงล่ะรถแห่โคตรเท่ รถแห่ SD1 นะทุกคนนะดูเลยโอ้โห โคตรเท่ ลืมทำล้อว่ะ ไงเป็นไงล่ะรถแห่ดูลำโพงหลังดูโอ้ ไม่อยากจะโชว์ครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าขึ้นอย่าขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เอา เอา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 ไปแล้วเอาโอ้โห อย่างสว่างอ่ะทุกคนดู แบบแสบตาแสบตาเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้ว มันขับมาแล้วมันขับมาแล้ว เต้นรอเต้นรอรถแห่รถแห่ ลุงชาโด้ขอสักคันหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยว คืนนี้แจกครับผม เดี๋ยวมาเล่นเล่นเป็นนี่ทุกคนมาแล้วโอ้โห โอ้ยอย่างแรงอ่ะทุกคน รถแห่แรง โอ้โหรถแห่มาอยู่นี่ ดูดิทุกคนดูลำโพง มันมองไม่ออกอะไฟมันเยอะเกินแสงสีเสียง <coughs> รถแห่มาแล้วจ้ารถแห่ โคตรแรงอ่ะทุกคนดูนะ เดี๋ยวอัดให้ดู เปิดไฟด้วย ดูรถแห่แรงวะล่ะ โคตรแรงอ่ะแบบวิ่งผ่านนี้แบบยังกับแบบแสบตาทุกคน งูนเต็มคาราเบลเต็มคาราเบลว่าแล้วเชียว เต็มคาราเบล งี้ดิบด้วยดิบด้วยไงรถแห่รถแห่ นี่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 ดูลำโพงดูลำโพงแปดดอกนะซับแปดเอ้ยดับซับ9ดอกนะ อย่างสวย เดี๋ยวไปซ่อมก่อน รถแห่พังยับเลย รถแห่อย่างแรงอ่ะ นู่นนู่นนู่น ใครที่ไม่ได้เปิดโหมดไอ้บอสที่ลุงเปิดเนี่ยอาจจะเห็นไม่เต็มที่นะ เห็นอยู่แต่ถือว่าเห็นอยู่นะครับผมถือว่าเด่นอยู่แต่ว่าไม่ถือว่าแจ่มมากนะ เดี๋ยวลองปิดให้ดูนะอันนี้นะ ถ้าใครอยากเห็นแจ่มๆก็เปิดอันนี้ไปนะครับผม นี่อันนี้ก็ประมาณนี้เป็นแสงๆนี้ ก็แจ่มแจ่มอยู่คือคนทุกคนที่เห็นลุงก็จะเห็นประมาณนี้ เป็นแบบ สีประมาณนี้ นะเปิดดีกว่า ถ่ายรูปก่อนมา เดี๋ยวลุงจะไปถ่ายรูปที่ไอ้ตรง ไปลอยกระทงนะ จุดลอยกระทงนะผม ไปดูจุดลอยกระทงกัน ก็คงเป็นจุดใหม่แหละจุดไอ้ตรงสวนสนุกนั่นแหละนะชิงช้า เนี่ยไปลอยกระทงตรงชิงช้านะทุกคนเดี๋ยวมีงานวงงานวัด แต่ก่อนนะลุงสามารถเปิดเพลงอ่ะเข้าไปในเกมได้นะทุกคน แต่เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้เปิดปุ๊บเสียงหายปั๊บเลยนะครับผมเสียงไมค์ก็หายเสียง ในเกมก็หายหมดเลย นี่อันนี้คือแท่นรถแห่นะครับ เดี๋ยวรถแห่ขึ้นมาบนนี้ ปุ๊บนี่อุ้ยอุ้ยใครเสยวะ เอ้ย นี่ทุกคนดู รถแห่ SD1 <laughs> อย่างเท่ เดี๋ยวมา ถ่ายรูปก่อน โอ้มองไม่เห็นตัวเลยแสงจัด <coughs> เดี๋ยวดูตรงจุดลอยกระทงนะทุกคนนะ เดี๋ยวคืนนี้เรามาจัด ลอยกระทงกัน ลอยกระอะไรวะลอยกระเทย <laughs> นี่มา ลอยกระทงตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เลย ไฟ LED ข้างล่างนี่โหดูดิ ชมพูทั้งคัน ชมพูเหลืองน่าจะเข้ากันนะเนี่ยมันขึ้นไง คำว่า SD1 เนี่ยโหแจ่ม เหลืองลุงให้เหลืองชมพูน้ำเหลืองชมพูเนี่ยเข้ากันดีนะเหลืองชมพูน้ำเงินเนี่ยเข้ากันดีเลยตัดกันดีมาก จุดลอยกระทง มาโอ้โห เดี๋ยวถ่ายก่อน LED ทั้งคัน แจ่มมวก แจ่มปุยมุ้ย โถเอ้ยยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย สีมันออกแบบ แปลกๆอะ <coughs> มา บางทีมันจะออกเป็นขาวนะทุกคนนะ ถ้าทำเป็น LED ได้จะสวยเลย เป็นแบบว่าให้มันไม่ให้มีสีอื่นปนนะ ตรงนี้เป็นจุดเขาเรียกเอาไว้จอดรถแห่แล้วกัน นี่ เอาลอยไปไหนอะ เรียบร้อย มาถ่ายรูปกัน โคตรเท่ เอาแก ขับอีกแล้ว ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย เดี๋ยวใส่ท่าสักหน่อยมา โอ้โหโคตรแจ่มเลยนะวันนี้ โอ้โหรถแห่รถแห่ จุดนี้จะเป็นจุดจอดรถแห่นะ เอาไว้แบบเอาไว้ขึ้นมาเต้นกันนะแบบเป็นรถแห่นะ โคตรแจ่ม SD1 ซะด้วยไง <laughs> โคตรแจ่ม สายบันเทิงสายบันเทิง เดี๋ยวหันเฉียงหน่อยนะ เริ่มมาละมันเริ่มมาเต็มแล้ว อุ้ย นี่มา สายบันเทิงมาเต็ม ข้างนี้แจ่มมากเลย โคตรแจ่ม จะได้ไม่เห็นชื่อ จะได้ดูแจ่มๆทุกคนโหดูดิ <coughs> แห่ SD1 <laughs> โคตรแจ่ม สีเหลืองมันจะออกเป็นสีแบบสีขาวออก เหลืองมันจะปนขาว มันจะ แสบๆหน่อย รถแห่ SD1 โอเค ทุกคนก็มาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันคืนนี้นะทุกคนกับการ ลอยกระทงนะทุกคนนะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับปุ๊ฮู ลอยกระทงที่นี่แหละวันนี้มีชิงชงชิงช้าด้วยเป็นไง โอ้งานลอยกระทง สุดยอด very good.